อุ้ย
ไปดูตรงโน้นไปดูตรงโน้น
เมื่อกี้หนูได้ จะขับอันนั้นมากกว่า ดูดิอยากได้นั้นน่ะ จะขับอันนั้นน่ะ
ก็ไปยืนตรงโน้นเนี่ย ก็ไปยืนตรงโน้นอ่ะ เออ
ไป ป๊าป๊า
โอ้โห อันนี้เป็นโรงเก็บเครื่องบินนะ โรงเก็บเครื่องบินเข้าไปดูเครื่องบินโบราณที่ปลดประจำการ เฮลิคอปเตอร์ โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ เดินไปตามทางเลย โอ้โห เดินไปตามทางเหรอวะ
กลัวคนอ่ะ
ไม่เป็นไรปะเดินไป
กลัวหุ่นอ่ะ
ไม่กลัว
หุ่นอะไรหุ่นนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นหุ่นด้วย
มีปะ
หุ่นอันไหนอ่ะชี้ให้ดูหน่อย หุ่นอันไหนชี้ให้ดู
เฮ้ยกลัวเข้าไปดูได้
หุ่นอันนี้เหรอ
ลำนี้เข้าไปดูได้เลย
โกโก้หุ่นอันนี้เหรอ ใช่
แล้วก็เข้าไปดูไหม ก็เข้าไปดูไหม เข้าไปดูเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่แบบว่าบรรทุกคน
เข้าก็ เข้า กลัวผี
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวป๊าป๊าเข้าไปนั่งด้วย
กลัวผี
เนี่ยที่นั่งบรรทุกคน โอ้โหเราก็จะนั่งตรงนี้ทหารก็จะนั่ง
นั่นน่ะข้างในนั้นคืออะไรอ่ะ
ข้างในนั้นก็จะเป็นห้องเก็บอาวุธเก็บอันนั้นน่ะ ห้องผู้โดยสารนี่แหละห้องเครื่องยนต์ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นที่นั่งของกัปตัน
ตัน
ใช่ ให้เราขึ้นมาดูนะ
แล้วกัปตันขึ้นยังไง
นี่ไงขึ้นมาทางนี้ไง นี่ไง โอ้โหกลัวขึ้นเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
ขึ้นมาดิ
ขับไม่เป็น
ไม่ขึ้นมาเฉยๆ
ไม่เอา กลัวมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวเขาก็ทำเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ก็ขึ้นไปไหมป๊าป๊าถ่ายรูปให้